เฮ้ยเฮ้ย นั่นนั่นนั่น เอาอีกแล้วทุกคน โอ้โอ้ โอ้นู่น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 โอ้ กระโดดใจเลย ตอนนี้ เรากำลังทำเบ็ด ไปใส่ครับ
กระโด
อันนี้เบ็ดปลาชะโดครับเบ็ดราวเบ็ด ปลากดคังครับผมนี่ เบ็ดใหญ่เบอร์ 10
เบอร์6
เบอร์6เบอร์6เป็นสแตนเลสครับผม กล่องละ300 บาท50 ตัว600 บาท100 ตัวครับ เป็นเบ็ดเบอร์ใหญ่ครับเป็นเบ็ดราวครับผม นี่ประมาณ20 ตัวครับเบ็ด20 ตัว แล้วเราไปใส่ให้คุณตาครับตาจะพาไปใส่นู่นแหละ ฝั่งนู่น แล้วก็จะไปใส่เบ็ดปลาฉลาดด้วยครับปลาตองนั่นแหละพี่น้องเดี๋ยวเราไปลุ้นกันใส่แล้วเราก็ยามกลับมาพร้อมเลยเป็นเหยื่อของเราจะเป็นเหยื่อไส้เดือนครับ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกัน นี่ทุกคนครับ นี่จะเป็นทวงครับใส่ทวงก็ทุ่นครับผม ทวน DIY ครับถ่านไฟฉายครับของเหลือใช้ นี่ก็เซต
ไปใส่ปลาตอง
เหลือใช้หมดครับอ๋อนี่ใส่ปลาตองทุนนี้เราจะใส่ถึงพื้นเนาะยาวถึงพื้นเลย ไปครับผมเดินทางครับคลิปนี้เราจะไปใส่เบ็ดราวกัน
ไทยไม่มี
<laughs>
มันทำกินมันก็ได้แต่ถ่ายสมใจแล้วเนาะนั่นล่ะ
แล้วลงเรือกันเลย ตอนนี้เรากำลังเข้าหมายครับผมเดินทางไปประมาณ15 นาทีครับถึง ถึงที่หมายแล้วครับ
ลองอยากดูก่อนมันลงได้ไหม
เดี๋ยว ตาจะเอาไม้อย่างดูก่อนครับว่าถึงไหม ซึบโอ้โห เดี๋ยวคืนน้ำครับ ลมแรงครับคลื่นแรงด้วยคลื่นลูกใหญ่เลยเลยนี่ เราจะยังดูครับ ว่าปักได้ไหมถึงไหมไม่ถึง <laughs> น้ำลึกครับไม่ถึง ไปหาที่มัน น้ำตื้นๆจักหน่อยครับ ที่ปักไม้ได้ ครับ ถึงพื้นแล้วครับ ห่างกันนิดเดียว แค่นิดเดียว มันเป็นคลองครับ คลองตัดผ่านเนี่ย อันนี้นิดเดียว ปั๊บ นี่ก็ปักครับ แล้วก็จะมัดเบ็ด ปึ๊บ เราจะใส่เบ็ด ปลาฉลาดก่อนครับ เบ็ดน้อยเนาะ อันนี้เบ็ดราวน้อยครับ
เบอร์ 20
เบอร์ 20
เบ็ดน้อย
ที่เสียบเหยื่อครับ เสียบตรงหัวมันอย่างเดียวครับ แล้วก็หย่อนลงไปเลย ความยาวของสายนี่ก็จะประมาณเมตรหนึ่งครับ หรือก็แล้วแต่คนชอบครับ บางคนก็ศอกหนึ่ง เหยื่อของเราวันนี้เป็นเหยื่อไส้เดือนครับ วิธีเกาะเหยื่อครับ เกาะตรงหัวแล้วก็หย่อนลงไปเลย ไส้เดือนก็จะเป็นไส้เดือนขดครับแถวนี้ ไส้เดือนก็จับเอาอยู่หลังเขื่อนนี่แหละครับ เอาละครับ นี่ทุกคนถ่วงครับ ระดับนี้ครับ ถ่วงก็ ประมาณศอกหนึ่งเนาะ ปึ๊บ ใช้ขวดครับ ถ่วงลงไปให้มันถึง ดึงลงไปถึงพื้นครับ ขวดพวกนี้จะลอยอยู่เฉยๆ ถ่วง ใช้ถ่านไฟฉายไปถ่วงครับ นี่เนาะ ยังว่า
ขวดอะไรก็ได้
ครับ นี่ยังว่าสายเบ็ด สายเบ็ดยังยาวประมาณนี้เนาะทุกคน นี่ สายเบ็ดยาวประมาณนี้ เราก็จะ ใช้ถ่วงขยับขึ้นมาอีกนิดนึง ประมาณนี้ พอเวลาถ่วงลงไปปุ๊บ เบ็ดก็จะไปนอนอยู่กับพื้นนิดนึง เหยื่อก็จะไปนอนอยู่กับพื้นครับ เดี๋ยวเราจะได้ลุ้นกัน
หัวมัน
อันนี้ช่วยกันครับ จะได้ เร็ว ใส่เบ็ดราวครั้งแรกเลยครับของผมนี่
นี่นะ
ครับ โอ้ย เห็นแต่เขาใส่ครับ นี่ตาก็กำลังคุยเรื่องชีวิตตาอยู่ครับ ตาก็มาอยู่มา หาปลาเนี่ยครับ มาขายปลา ช่วงนี้ปลาก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ครับแต่ก่อนนี่ช่วงขายได้ปลาดีๆนี่ วันละ2 วันหมื่นวันละหมื่นก็มีครับ แต่ตอนนี้ปลาไม่ค่อยถูกครับเพราะว่าหน้ามันลง แต่ช่วงไหนถูกดีๆนี่โอ้ยสนุกเนาะตา ช่วงนี้ก็ลำบากกันหน่อยครับแต่ละคน ไม่ว่าอาชีพไหนครับ มีช่วงของมัน ทุกคนหมดแล้วครับผม เราจะปักไว้แล้วก็จะดูกลับแล้วครับนี่ ยามเบ็ดครับผม ได้เวลาลุ่นเบ็ดแล้วครับ เราจะปักไว้ เราจะมีลุ่นอยู่ตรงนู้นแหละครับช่วงกลางๆไปถึงช่วงเริ่มต้นครับ เพราะว่านี่เราก็เพิ่งใส่ไปเนาะ เหยื่อมดนี่ เหยื่อมด ไม่อยู่ครับเหยื่อมดก่อน
เป็นติดตัว อยู่ อยากไปหาที่ตัว
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับผม
ติดอะไรวะ
แต้มแรกครับผมโอ้โห ปลาสอยนี่ตา ปลาตะเพียนโอ้หนึ่งแต้มครับผม มาแล้วพี่น้อง มันหมานครับผมหนึ่งแต้มครับ
แต้มน้อยเว้ย
แต้มน้อยๆ ก็ถือว่ามีแต้มอยู่ นี่ครับ ตะเพียน หนึ่งแต้ม แต้มแรกมาแล้วครับ ผมว่าแล้ว ผมบอกว่าหลังจากเส้นกลางครับจนไปถึง เริ่มต้น มีรุ่นครับผมเพราะว่ามันทิ้งช่วงไปนานอยู่ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ เหลืออีกประมาณ50 เมตรสุดท้ายครับ
ไม่นึกตัวเลย
ก็เห็นมาแต้มเดียวครับ
หนึ่งน้อยเลย
เห็นมาหนึ่งแต้มอยู่ ยังมีตัวอยู่ครับ ตัวไม่ใหญ่มากแต่ก็พอให้พี่น้องได้เห็นตัวอยู่ครับนี่ เอาไว้ในน้ำ
มาลุ้นตอนเช้าเลย
หมดแล้วครับทุกคน
ไม่กินหรอก
ยามมาจนหมดแล้วครับ เหลืออยู่ 3 เส้นสุดท้ายครับผม
ต้องลุ้นมัน
ค่อยมาดูตอนเช้าครับ ผลงานก็มีอยู่ตัวหนึ่งครับผม พอได้พี่น้องเห็นครับ การใส่เนาะ เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสมายามเดี๋ยวค่อยมายามตอนเช้าอีกครับผม ไปครับ ถึงแล้วครับ ครับ หลักเบ็ดของเราอยู่นู้นครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนเช้าครับผม
<laughs> มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย น้ำโคตรมากเลย
เดี๋ยวไปข้างในก่อน อ้าว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ปึ๊บ ได้ลุ้น ได้ลุ้น มีลุ้นแหละตอนเช้านี่ มาดูกันว่าจะเราได้ปลาฉลาดจักตัว
เหยื่อหาย ไม่เห็นมีตัวปลาเว้ย
เหยื่อหายแต่ไม่มีตัวครับ
ก็ขึ้นตัวหนึ่งเว้ย
ยามมาได้ประมาณ เอ้า นั่น โอ้ ได้แต้มแรกมาแล้วครับ
ฟัง ฟังหน่อย
ปลากดคังน้อย โอ้ นู่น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  โอ้ กระโดดใจเลย แต้มแรกครับผม นี่แต้มสองครับ <laughs> แต่เป็นแต้มแรก เป็นปลากายครับ เอ้ย ปลาฉลาด โอ้ ได้เห็นตัวปลาแล้ว เอา เอา นั่น โอ้ ใส่สวยเลยครับ ประมาณ 3-4 ขีดครับตัวนี้ ว้าว
โอ้โหมันกินอยู่ไหนเว้ย
โอ้บรรยากาศสวยสวยจริงๆทุกคน เอานั่นละเต็มเลยครับผม
ลาเลย
เดี๋ยวเราลุ้นต่อครับเหยื่อเราหมดเกือบทุกหลังครับ <laughs> แต่ยัง ไม่มีตัวปลาเพิ่มครับ ปลาอะไรตา
เอามากินหามึง
<laughs> ปลาหน่อยครับปล่อยไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นนั่น เอาอีกแล้วทุกคน โอ้โอ้โอ้ โอ้ตะเพียนครับ มีรับแขกแล้วตะเพียนหนึ่งตัว แต้มที่สองครับขึ้นเรือเรามาแล้ว มันหมานมันหมาน อ้าวได้ลุ้นได้ลุ้นครับได้ลุ้นต่อ ตึกตึกเฮ้ยเฮ้ย มีไหม ไม่มี <laughs> ติดยา ติดยาอยู่ข้างล่างครับดึงกันมายากกี่นี่ เอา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 ติดแล้วติดแล้วนู่นนู่น ดินอยู่นู่นครับ โอ้ โอ้ไปทำลูกเยอะ ปลาตะเพียนน้อยอีกหนึ่งตัวครับโอ้สองติดต่อกันเลย <laughs> โอ้ยตะเพียน อีกครับ แม่สองตัวติดกันเลยครับตะเพียนตัวไม่ใหญ่ครับ32 นิ้วนี่แหละ รุ่น2 นิ้ว
ไม่มีปลากินเลย นี่คือที่ขานอย่างนี้แหล้วนี่
โอ้โหเงียบครับผม สรุปว่าเราได้ปลาสองตัวครับที่เอาขึ้นเรือมา ติดปลาห้าตัวครับแต่เราเอามาแค่สามตัวครับตัวใหญ่ นั่นจะปลาทำเป็นปลาเหยื่อลูกเหยื่อครับปลากดคัง เดี๋ยวปรากฏป่านเห็นเดี๋ยวมันลำพุ่ม ไปเดี๋ยวเราเดินทางต่อครับผม พี่น้องครับ สรุปผลงานของเราครับผม ได้ปลาอยู่สองตัวครับนี่ปลาฉลาดครับ กับปลาตะเพียนตัวหนึ่งครับผม เบ็ดราวของเราสรุปผลงานเบ็ดราวครับได้ปลา ห้าหกตัวครับแต่ว่าเอาขึ้นมาแค่สองครับผม ยังไงชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ